อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวลา เจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้นะครับเรามาดูกันที่ Carnot Process นะครับ ก่อนที่จะไปรู้ว่าเฮ้ย Carnot เนี่ยเป็นมายังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกระบวนการของวัฏจักร Carnot กันหน่อยนะครับ ว่า Carnot เนี่ยคือทำงานเป็นวัฏจักรเนาะนะครับ เริ่มที่กระบวนการจาก หนึ่ง ไป สอง นะครับเขาเรียกกระบวนการจาก หนึ่ง ไป สอง Carnot ว่า reversible isothermal expansion นะครับอ่ะชื่อก็ค่อนข้างยาวนะครับ ทีนี้เรามาแกะดูทีละตัวนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมจะแกะคำแรกเลยคำว่า reversible นะครับ reversible process เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือกระบวนการที่มันย้อนกลับได้ใช่ไหม เมื่อมันเป็นกระบวนการที่มันย้อนกลับได้ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น S gen S gen เป็นไงครับ S gen เป็นศูนย์ เพราะว่า S gen เนี่ยเป็นสเกลที่เป็นมาตรวัดนะครับของปัจจัยที่มันย้อนกลับไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันย้อนกลับได้ S gen มันก็เป็นศูนย์ไปเนาะ เพราะว่าผมบอกแล้วว่า S gen เนี่ยมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเท่ากับศูนย์ก็คือมันย้อนกลับได้นะครับ แต่ถ้ามันมากกว่าศูนย์มันก็มีปัจจัยย้อนกลับไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวที่สองคือคำว่า isothermal นะครับ isothermal เนี่ยหมายถึงว่าเป็นกระบวนการที่อุณหภูมิคงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิ ที หนึ่ง นะครับ กระบวนการที่หนึ่งก็จะเท่ากับกระบวนการที่สองนะครับ และผมให้เท่ากับ ที เอช เนาะ เพราะว่ากระบวนการแรกเนี่ยมันเป็นการรับความร้อนจากแหล่งความร้อนสูงนะครับ มันคืออ่าไม่ใช่การรับความร้อนนะครับ มันอยู่ที่แหล่งความร้อนสูงเนาะ ให้เป็นตัว ที เอช นะครับ อ่า โอเคนะ ต่อไป expansion นะครับ expansion เนี่ยเป็นกระบวนการที่มันขยายเนาะนะครับ เมื่อมัน expand นะครับ เพราะฉะนั้น พี หนึ่ง มันก็ต้องมากกว่า พี สอง ถูกต้องไหมครับ อ่า ถ้ามันเกิดการขยายตัว ความดันมันก็ต้องมากขึ้น อ่า ไม่ใช่ เกิดการขยายตัว ความดันก็จะลดลงนะครับ อ่า ความดันก็จะลดลง ถูกไหม โอเค ถูกแล้ว ถูกแล้วนะครับ อ่า เกิดการขยายตัว อ่า ผมว่าถูกแล้วแหละ <laughs> ผมเบลอๆนิดนึงนะครับ โอเค แต่ทีนี้ <coughs> โดยปกติเนี่ย ถ้าความดันเกิดการเพิ่มลดเนาะ มันก็จะส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิด้วยนะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นกระบวนการที่เป็น isothermal นะครับ ไอตัวของอุณหภูมินะครับ มันก็จะ keep ให้คงที่เนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนตัวสำคัญที่เราเรียนไปเมื่อวานนะครับ ก็คือ entropy change entropy change นะครับ เท่ากับ integrate จาก หนึ่ง ไป สอง ของ ดี คิว ส่วน T นะครับ เพราะฉะนั้น T ในที่นี้คือ ที เอช ใช่ไหมครับ อ่า ที เอช แล้วก็บวกกับ S gen นะครับ แต่ข้อนี้ S gen กระบวนการนี้นะครับ ไม่ใช่ข้อนี้ กระบวนการนี้ S gen เป็นศูนย์เนาะ S gen เป็นศูนย์นะครับ อ่า ที เอช นะครับ ผมให้เป็นค่าคงที่แล้วกัน ก็เราก็สามารถที่จะดึง ที เอช ออกจาก integrate ได้นะครับ แล้วก็ integrate จากหนึ่งไปสองของ ดี คิว นะครับ อ่ะ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ กระบวนการนี้มารับความร้อนจากแหล่งความร้อนสูงนะครับ อ่ะ ตัวนี้เองนะครับ ตัวนี้มันก็คือได้รับความร้อนนะครับ จากหนึ่งไปสองเหมือนกันเนาะ มันก็เป็น delta S นะครับ เท่ากับ Q จากหนึ่งไปสองนะครับของ ที เอช นะครับ อ่ะ ถ้าจะให้เขียนอย่างละเอียดละเอียดนะครับ delta S เนี่ยมันก็คือ S สองลบ S หนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะ S สองลบ S หนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วน T H นะครับ ก็คือความร้อนจากแหล่งความร้อนสูง Q จากหนึ่งไปสองนะครับ อ่ะ Q จากหนึ่งไปสองเนี่ย มันก็คือ คิว เอช นะครับ ก็คือความร้อนจากแหล่งความร้อนสูง คูณกับ ที เอช แล้วก็เป็น S สองลบ S หนึ่งนะครับ หรือเท่ากับ ที เอช คูณ delta S แบบนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเรานะครับ เอามาวาดเป็นกราฟ อ่ะ เดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ จะได้หน้าเดียวจบเนาะ อ่ะ กราฟนะครับ เป็นกราฟ T S diagram นะครับ ก็คืออุณหภูมิกับ entropy ใช่ไหมครับ อ่ะ จะได้เห็นเนาะ แต่ผมขอขยับตัวผมออกไปสักเล็กน้อยนะครับ อ่ะ โอเค ก็จะได้เห็นชัดนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น S หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น S สอง อุณหภูมิคงที่นะครับ อ่ะ สมมติจุดนี้ อ่ะ ผมลากเส้นตรงนี้มาเลยนะครับ โอเค ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือ ที เอช ใช่ไหม ถ้าเราใช้สูตรพื้นฐานเลยนะครับ ที่เราเรียนตอนมาต้นมาคือการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือกว้างคูณยาวใช่ไหมครับ ตรงนี้มันคืออะไรครับ มันก็คือ delta S ตรงนี้คือ ที เอช นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ ที เอช คูณ เดลต้า เอช เนี่ยมันก็คือ ความร้อนของแหล่งความร้อนจากแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ โอเคไหมเราก็สามารถหาได้จากพื้นที่เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นกระบวนการแรกเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาดูกระบวนการจาก วันนี้หนึ่งไปสองละพรุ่งนี้สองไปสามนะครับแล้วก็จะมี สามไปสี่นะครับอ่ะก็ติดตามนะครับ รับชมไปเรื่อยนะครับ เราก็จะได้เคลียร์แล้วก็กระจ่างในเรื่องของวัฏจักรนะครับวัฏจักรคาโนเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยทำไมมันดีที่สุดนะครับไม่คือคาโนเหมือนเป็นแบบ standard ว่า ไอ้ที่ทำกันมาทุกวันเนี้ยนะครับอยากให้เข้าใกล้คาโนที่สุดเนาะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมันทำไมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ